สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wild cars ช่องของคนรักความเร็วความแรงและเทคโนโลยียานยนต์ที่ล้ำหน้า ถ้าคุณชอบมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆรถแรงๆหรือแค่หลงใหลในเสียงเครื่องยนต์ที่ดุดัน อย่าลืมกดติดตามช่อง wild cars ของเราไว้เลยนะครับ เพราะที่นี่เรานำเสนอรถใหม่รถแรงรถแต่งและรีวิวจัดเต็มจากทั่วทุกมุมโลก และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถมอเตอร์ไซค์สายลุยระดับตำนาน ที่กลับมาอีกครั้งในปี 2026 พร้อมกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในเรื่องของดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยนั่นก็คือ Yamaha YZ250 รุ่นปี 2026 ใครที่เคยขี่หรือเคยได้ยินชื่อ YZ250 มาก่อนจะรู้ดีว่านี่คือรถสายวิบาก 2 จังหวะที่มีประวัติมายาวนาน และเป็นที่ชื่นชอบของนักแข่งทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นมือสมัครเล่นหรือมือโปร Yamaha YZ250 ได้พิสูจน์ตัวเองในสนามมาแล้วนับไม่ถ้วน และปี 2026 ก็เป็นอีกครั้งที่มันถูกอัปเกรดให้โหดขึ้นกว่าเดิม เริ่มจากเรื่องของเครื่องยนต์ Yamaha YZ250 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ 2 จังหวะขนาด 249 ซีซีที่เป็นเอกลักษณ์ของมันแต่ครั้งนี้ได้รับการปรับปรุงในด้านระบบจ่ายน้ำมันและระบบ ID ใหม่ ให้ตอบสนองได้ไวขึ้นแรงบิดดีขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีการลดน้ำหนักของลูกสูบและชุดข้อเหวี่ยงทำให้รอบเครื่องขึ้นได้เร็วและส่งพลังออกมาได้อย่างสม่ำเสมอ ระบบเกียร์ยังคงเป็นแบบ 5 สปีดที่ได้รับการปรับอัตราทดใหม่ให้เหมาะกับการขี่ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางลุยทรายโคลนหรือสนามแข่ง MX ก็เอาอยู่ สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือเฟรมของ YZ250 รุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ให้เบาขึ้น แข็งแรงขึ้นโดยใช้วัสดุอลูมิเนียมคุณภาพสูงที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก YZ450F ตัวแข่งระดับโลกการกระจายน้ำหนักดีขึ้นทำให้ควบคุมรถง่ายขึ้นและเข้าโค้งได้มั่นใจยิ่งขึ้น ในด้านช่วงล่าง Yamaha จัดเต็มด้วยโช้คหน้าหัวกลับ KYB ขนาด 48 มิลลิเมตร แบบ Speed Sensitive System ซึ่งสามารถปรับค่าได้ทั้งความแข็งอ่อนของสปริง และการยุบตัวในทุกย่านความเร็ว ส่วนโช้คหลังเป็นแบบโมโนครอสที่มาพร้อมระบบปรับค่าได้อย่างละเอียดเช่นกัน ระบบเบรกใช้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมคาลิเปอร์ใหม่ที่ออกแบบมาให้หยุดได้มั่นใจแม้ในสภาพลุยหนัก ฝุ่นโคลนหรือสนามทรายก็ไม่ใช่ปัญหา และที่โดดเด่นมากในปีนี้คือการออกแบบใหม่ของแฟริงและเบาะนั่งที่ให้ความกระชับมากขึ้นช่วยให้ผู้ขี่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อิสระมากขึ้นในทุกท่าทาง เพิ่มความมั่นใจให้กับนักแข่งทุกระดับ แฮนด์บาร์ของเรนัลก็ยังคงอยู่เช่นเดิมให้สัมผัสที่ยอดเยี่ยมและมีการปรับองศาให้เหมาะกับสรีระของนักแข่งมากขึ้น ป้องกันอาการเมื่อยมือเวลาใช้งานนานๆ YZ250 รุ่น 2026 นี้ยังมีระบบคลัตช์ใหม่ที่ช่วยลดแรงบีบทำให้ควบคุมรถในจังหวะเข้าโค้ง หรือสไลด์ตัวได้ง่ายขึ้นและมีความทนทานมากขึ้นเหมาะสำหรับผู้ที่ใช้รถในสนามแข่งขันจริงจัง เรื่องน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 103 กิโลกรัมเท่านั้นถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับรถระดับเดียวกัน และเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความคล่องตัวสูง พูดถึงราคากันบ้าง Yamaha YZ250 2026 เปิดราคาที่ประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 319,000 บาท ขึ้นอยู่กับภาษีและค่าขนส่งของแต่ละพื้นที่ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งเครื่องยนต์ระดับตำนานระบบช่วงล่างระดับสนามแข่งและดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวดุดันไม่เหมือนใคร สำหรับใครที่อยากได้มอเตอร์ไซค์สายลุยแรงแรงโหดๆที่ยังคงความเป็น 2 จังหวะไว้ YZ250 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ มันเหมาะกับทั้งคนที่อยากลงสนามจริงจัง และคนที่ชอบลุยแบบขำๆแต่ต้องการความมันแบบถึงใจ ท้ายสุดนี้ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง wild cars ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรถใหม่รีวิวแรงๆและข่าวสารจากวงการยานยนต์ทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ